เจริญสุขบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย มิตรในเรือนเพื่อนในบ้าน จากวัดใหม่เจริญพร ก็มาพบกับบรรดาท่านสาธุชนแล้ว ตามปกตินะ อันนี้ เราก็ มาพูดถึง ตรงนี้แหละตรงที่ พระพุทธองค์เสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ในวันขึ้น15ค่ำเดือน11ตรงกับวันมหาปวารณา เมื่อพระพุทธองค์ทรงปวารณาออกพรรษาแล้วนี่แหละก็เหมือนกับอยู่กับพระภิกษุสงฆ์ของพวกเรานี่แหละ เมื่อขึ้น15ค่ำเดือน11ก็ปวารณาออกพรรษา กัน แล้วพระพุทธองค์ก็เสด็จลงมา บอกกับท้าวสักกะเทวราชว่าเราจะลงไปเบื้องล่าง ไปยังโลกมนุษย์แล้ว ท้าวสักกะก็เนรมิตบันได ทองบันไดแก้วบันไดเงินให้เป็น ที่ สำหรับจะดำเนิน จะพระทรงพระดำเนินลงมาจากเทวโลกสู่เบื้องล่าง <laughs> ลงมา ตอนนี้ก็ ทรงกระทำแสดง ยมกปาฏิหาริย์อีกมากมายนะเมื่อลงมาแล้วอ่ะ ยังทำแสดงยมกปาฏิหาริย์อีกมากมาย แล้วก็นี้ก็ทรงเปิดโลกแหละ ทรงเปิดโลก ให้คลื่นมหาชนได้เห็นกัน ทั้งสามโลก ให้คลื่นมหาชนได้เห็นกันทั้งสามโลก ในลำดับนั้น พระพุทธชินวรก็แสดงซึ่งโลกวิวรณ์ณปาฏิหาริย์สืบไป ก็ทอดพระเนตร ขึ้นไปเบื้องบน เบื้องบนก็เปิดโล่งเสมอราบเทียมกันเลยนะ ถึงชั้นพรหมอ่ะ ที่สุดถึงชั้นพรหมอ่ะ และเทวดาและโลกทั้งหลายโล่ง ลานเป็นอันเดียวกันเลยทั้งสิ้นแล้วทอดพระเนตร ลงไปพื้นภาคปฐพี นะ <laughs> ทอดพระเนตรลงไปพื้นภาคอโทภาคปฐพีเบื้องต่ำเนี่ย ในขณะนั้นอโททิศก็แลโล่งเป็นลานอันเดียวกันตลอดอเวจีที่เป็นที่สุดนะ คืออเวจีมหานรกนี่คือนรกที่ใหญ่ที่สุดและอยู่ขั้นสุดท้ายอ่ะนะ แล้วก็ทอดพระเนตรไปทางทิศเบื้อง ขวาทั้ง8ทิศอันว่า พันแห่งจักรวาลทั้งหลายก็เป็นอันมากก็แลโล่งตลอด เป็นลานอันเดียวกัน ในการนั้นสวรรค์และมนุษย์กับ ทั้งนรกก็แลเห็นกันปรากฏทั่วทั้ง สิ้นบ่ไม่ได้ปิดบังทั้งหมื่นโลกธาตุ ในการเมื่อพระบรมโลกนาถทรงแสดงพระ โลกวิวรณปาฏิหาริย์บันดาลเปิดโลกให้เห็นกัน เป็นมหามหัศจรรย์ปรากฏ พระคันธรจนาจารย์จึงกล่าวสาระ พระสคาถาว่า จักรวาระสหัสเสสุ แปลมาก็ เหมือนคำที่พูดมาตั้งแต่ตะกี้นี่แหละ <laughs> โอ้ หมดเลยมองเห็นกันหมดเลยก็เรียกปางเปิดโลกก็ยังมีนะพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกในภาพนี้ไม่มีนะในนี้ไม่มีรูปภาพ มีแต่ภาพที่ไปโปรดเทพบุตรพุทธมารดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์มั่งเนี่ยเดี๋ยวต้อง ลองย้อนไปเปิดดู เพื่อจะทัศนา เทพยดาทั้งหลายในหมื่นจักรวาลนี้เพื่อจะทัศนาการพระชินสี อันทรงกระทำพระโลกวิวรณ์ปาฏิหาริย์การเมื่อ การเสด็จลงจากเทวโลกล้วนทรงเพศ ดุจเล่นมหรสพกับทั้งอเนกนิกร ทานพคนทันกินนอน นาคสุบรรณ สัพพกิน สัพพนักศิษย์วิทยาทั้งหลาย ก็มาสโมสรประชุม ตามส่งเสด็จพระบรมราช บโลกนาถต่างๆถวายอภิวาท โสมนัสบูชา โถมนาการสรรเสริญพระเดชพระเดชานุภาพ พุทธภูมิ ล้วนแต่ปรารถนาพุทธภูมิกันทั้งนั้นนะ บารมีเทพพยดามนุษย์ได้ทัศนาการเห็นซึ่ง กันและกันต่างๆร้องประกาศนฤนาถ สับสนั่นบรรลือโลกว่าดูกระชาวเรา อันว่าสภาพบังเกิดแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในโลกนี้ เป็นมหัศจรรย์ อันจะได้ประสบพบเห็นนั้นยากยิ่ง จัดได้ชื่อว่าเป็นสิริสวัสดีอุดมลาภอันเราทั้งหลาย ได้ในครั้งนี้ จึงสมเด็จพระชินสีห์ก็เสด็จลงจากเทวโลกโดยมณีไมบันไดในท่ามกลาง พระพุทธองค์ก็เดินบันไดแก้ว บันไดทองนี่เป็นของท้าวสักกะ บันไดเงินนี่เป็นของทางท้าวมหาพรหม พระพุทธองค์เสด็จลงบันไดกลางก็คือบันไดแก้ว ส่วน มีองค์อมรินทราธิราช ก็ลงทางสุวรรณบันไดฝ่ายทักษิณประวัติท้าวสหัมบดีพรหมกับหมู่พรหมก็ลงทางหิรัญบันไดฝ่าย วามภาคทั้งสิ้นและปัญจ สิคัน ทัพเทพบุตรก็ถือพิน มีพันดังผิวผลมะตูม ดีดขับร้องนำเสด็จ พระสัมมาสัมพุทธ พระสัพพัญญูในเบื้องหน้า ดังจะรู้ว่าอันว่าพินทิพย์มีหน้า เป็นทอง หน้าพินนะหน้าพินเนี่ยเป็นทอง คันพินนั้น ล้วนแล้วแต่เป็นอินทนิล คันพินนี่สีดำเป็นอินทนิลนะมั้ง ไพทีแห่งพินนั้น แล้วไปด้วยแก้วประพานหน้าพินนั้นกว้าง วัดวงโดยสันฐานได้หนึ่งคาพยุต หนึ่ง คันเบื้องบนแห่งพิน นั้นสองคาพยุตหนึ่งมีประมาณเสียงสายพินอันดีด กับเข้ากับเสียงขับก็ประสานกลมกล่อมพร้อมมธุรศัพท์ไพเราะ บ่ไม่ได้แตกจากกัน และดำเนินลงโดยบันไดแก้วนำเสด็จ โดยพระคันทัพพระเทพบุตรทั้งปวงอ้อ ก็แหมพูดถึงแล้วก็เหมือนมหรสพอะอย่างที่เหมือนการละเล่นน่ะนะที่ก็บอกว่าเหมือนการละเล่นทำทีเหมือนการละเล่นเลย เพราะมีขบวนแห่แหนกันมา <laughs> มีพิณดีดนำหน้านะ เหมือนอย่างก็แห่นาคกันเวียนรอบโบสถ์อย่างเงี้ยนะ <laughs> เหมือนอย่างก็พิณแห่ นำหน้ารอบโบสถ์ นำหน้ามา ตึงตึงตึงมาเลยโอ้โห คลื่นมหาชนก็แลเห็นกันหมดเนี่ยนะ แลเห็นกันหมดเลยคันเนี้ย โอ้มีความสนุก สุขสนาน คงจะไม่จบซะแล้วล่ะเอาให้จบซะหน่อยไหมเลยไปสัก2 นาทีก็ไม่เป็นไร ส่วนสันตุเทวราช กับสุยาม เทวราชก็ทรงทิพยอภจามรมีประมาณ3 คาพยุตมีด้ามขจิตไปด้วยเงิน ดำเนินลงทางบันไดแก้วถวายรำพายพัด ทั้งสองข้างก็คือพัดใบใหญ่ๆนะ <laughs> พัดใหญ่ๆที่เราเห็นเนี่ยนะหมุนติ้วไปแล้วก็ติ้วมาอย่างเงี้ยนะ ทั้งสองข้างซ้ายขวาแล้วเท้า ประชาบดีพรหมก็ทรงทิพยเสวตฉัตรอันมีพันดังจันทมณฑลใหญ่ประมาณ3 โยชน์ กลางกั้นพระบรมครูเบื้อง อุปริมทิศภาค สมเด็จอมรินทิราช มีพระกายอันประดับด้วยทิพอาภรณ์ ประมาณ60 เล่มเกวียนโอ้โห ทรงทิพอาภรณ์นี่ประมาณ60 เล่มเกวียนนะเนาะ ลองคิดดูสิ พระกรอุ้มซึ่งบาททรงพระ บาททรงของพระสัพพัญญูลงทางบันไดทอง เป็นมัคคุเทศก์นำพระพุทธดำเนินมาก่อน พระมา ตลิสังคาหกเทพบุตร ก็ถือซึ่งพระอบทองอันเต็มไปด้วยทิพยกุสุมชาติโปรยปราย ลงมาโดยขั้นบันได ในเบื้องหน้าพระศาสดาจารย์ ทวยเทพ ทานพยาทวยเทพมาทานพนาคสุบรรณกุมพันคนทันในหมื่นจักรวาลก็ถือซึ่งทิพยฉัตรและเครื่องสักการะบูชาต่างๆ ตามเสด็จจากเทวโลก จะนับประมาณไม่ได้โอ้โห มากัน <laughs> เอาวันนี้ก็ ไม่ขยายความมากแล้วนะ เดี๋ยวไว้พรุ่งนี้ค่อยมาเสริมกันอีกนิดนิดหน่อยหน่อยตอนนี้12 นาทีเข้าไปแล้ว ก็ต้องขอความสุขความเจริญจงมีกับบรรดาท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร